สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนพ่อพ่อผู้ขาวุฒิสุสแนน บ่าวผู้หายคนไก่บ้านมาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนคือเก่าเหมือนเดิมครับ เมื่อนี้พา ซอยชาวบ้านเพิ่น ถางป่าครับ รับตอนรับบุญกฐินตอนรับอ่าบุญออกพรรษา นะครับอยู่ พิกัดบ้านกุน้ำใสตำบลภูไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง นี่แหละครับโดยความรวมแห้งรวมใจของ อ่าชาวบ้านเฮา นะครับ ผู้ใดมีเครื่องตัดหญ้าก็เอาออกมาตัด ผู้ใดมีมีดมีปะขอมีหยังก็เอาออกมาซอยกันครับทั้ง อ่าผู้ยาผู้ยิ่ง ลูกหลานทุกผู้ทุกคนครับมาซอยกัน นะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องบ้านเฮาครับ นี่แสดงถึงความสามัคคีของหมู่บ้าน นะครับพี่น้อง อ่ะ ผู้ขาผู้ที่แรงกับมวย <laughs> ได้ประขอมาเยอะหนึ่งพี่น้องนี่ เฮ็ดไปน้ำมวยไปน้ำ บ่ได้เฮ็ดงานเมื่อยๆโดนปะนี่ปะนี่โดนแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ความสามัคคีครับเกิดได้ทุกหมู่เรานะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องทางบ้านเฮาบ้านคุณน้ำใส สำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่ง เขาก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งไงนะครับพี่น้องเด้อทางช่องนี้ล่ะช่องผู้ขาบ่าวผู้หายคนไกลบ้าน อยู่ช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับพี่น้อง นะครับจะมีข่าวสารดีๆอัปเดตให้พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนได้เบิ่งกัน นะครับเพราะว่าจะเป็นการเป็นการพัฒนาหมู่บ้านหรือว่าการเฮ็ดกระสอบเกษตร นะครับ รถรถเด้อรถเด้อ เว้ยระยางขวางทางอยู่เว้ย นี่แหละครับผู้นำทีมงานเฮา คุณพ่อ <laughs> นะครับ แล้วก็คุณละครับ ทีมงานวัยรุ่นคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับคุณพูดอยู่ไกลๆผมครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านบ้านผู้นำใจครับคุณพ่อเฮา เป็นคุณพ่อนักพัฒนา นักบุกเบิกครับประจำหมู่บ้านบ้านผู้นำใจ นำลูกบ้านมาทำความสะอาด ถนนหนทางเพื่อต้อนรับแขกไปไทยมาทางผาปุ้งผาป่าเพิ่นที่มาทางบุญกฐินหรือว่าบุญ อ่าออกพรรษา แล้วก็เซตนี่ครับเซตเขตบ้าน แล้วก็ไปพุ่นละครับที่ออกไปทางบุญละบัน ทางวัด
อันนั้นแม่
บักลามีเงินหาเงินไปแต่งเมียซะเด้อ
โอ้ยผมบ่แต่งครับ ตั้งแต่มันป่าเอารถซื้อรถไว้บ่ป่า
เนี่ย
ย่านทหาร หาเติม
นี่แหละครับคุณพ่อผู้ซอยครับคุณพ่อผู้ซอยของบ้านกุดน้ำใส
ยกสามนิ้วบ่ได้มันจะผิดกฎหมายแล้วเขาจะตามจับ
นี่ก็ <laughs> อันนี้คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาครับนี่ครับก็ ผู้นำทีมงานบ้านกุดน้ำใสครับลูกหลานพากันมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วพากันเศร้าเมื่อยครับพี่น้อง
อ่าแจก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 
เศร้าเมื่อย
อันนี้ได้กินก็ผู้อยู่นี่
เบิดสุดเขตบ้านพอดีครับสุดเขตบ้านบ้านกุดน้ำใสอยู่ทางหลักครับอยู่ตรงปลายบ้านหนองแสงพุ่นละ เสร็จแล้วฟังทางนี้ก็สิไปพุ่นครับบ้านนี้ พูนพูดจังหนึ่งพูนทีมงานหนึ่งครับถ่ายอยู่พุ่น อยู่ฟังทางนี้ทางเส้นนี้พันไป อยู่ละครับอีกทีมงานหนึ่งเพิ่นถ่ายอยู่หน้าวัดพุ่น ทำความสะอาดครับ <coughs> นี่แหละครับเพื่อให้มันเป็น อ่า สะอาดตามุมมองที่เฮาผ่านพ้นผ่านไปผ่านมาครับทางพี่น้องทางไกลเพิ่น อ่าผ้าป่าสามัคคีหรือว่าสิไปมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็สิได้ เบิ่งให้มันสวยงามครับ พากันนั่งเซาเมื่อยก็เข้าครับ นั่งพักเบรกพักเมื่อยจักบาทจักเบิดครับแล้วก็พูดละสิพากันไปยาวต่ออยู่แถวหน้าวัดข้างวัด ครับ เป็นจังไดคุณแม่ผู้ซอยสัมผัสดู
อากาศดีฝนกำลังจะตก
ฝนกำลังสิตก <laughs> ตกทุกมือเลย
ตกทุกมือทุกมือเลย
บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับ พี่น้องทั้ง เป็นจังไดอ่า
ทิวทัศน์
รายงานมาให้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนได้เบิ่งสุขได้ชมกัน บรรยากาศครับปูนบรรยากาศทางภูเขาพี่น้องบ้านติดเขาครับบ้านภูเขาภูสุแนนติดเขา นะครับ เดี๋ยวไปทางใดก็อ้อมเขาเขาอ้อมล้อมค่อม
น้ำเขียวแล้วเร็ว
นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่ง มายามภูเขาภูสุแนนก็มาได้ครับอยู่พิกัดอยู่นี่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ ออกมาเลยออกจากอุดรตัวเมืองอุดรประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ กิโลครับพี่น้องบ่ไกลครับบ่ไกลทางเดินสะดวก หนทางไปมาสะดวกครับอาจสิมีหลุมมีบ่อนิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง พักเบรกกันจักหน่อยเดี๋ยวพูดละสิไปยาวต่อแถวอีกเส้นหนึ่งครับ ในความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องบ้านเฮานะครับโดยการนำทีมของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อสุมิตรครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามผู้ข่าวผู้สุดแน่แน่ในช่องนี้แหละบ่าวผู้หายคนไกลบ้าน กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับเนาะสิมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พี่น้องบ้องไปสุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมกันเป็นประจำแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศดีครับ เสร็จแล้วฟังทางนี้พากันยกทีมในพุ่นบาน
วัดนี่บ่ตัดอ้อมปฏิพร
นี่ก็เขตวัดครับ นี่แหละวัดบ้านกุดน้ำใสวัด นี่เขตบ้านผู้ขาผู้แน่นครับนี่แหละ บ้านกุดน้ำใสพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ อยากมาเยี่ยมมาชมอยากมาเยี่ยมมายามผู้ขาผู้แน่นก็เขามาได้ครับ นี่แหละ เขตวัดทางเขาวัดครับ หมดละพี่น้องป้องไปเพิ่น เขามาซอยกัน ตอนรับบุญกฐินบุญผาป่าพี่น้องจักน้อยก็สิเขามาแล้วออกพรรษากับมื้ออื่นแล้วครับพี่น้องวันที่สองตุลาคมนะครับเนาะ สำหรับท่านใด อยากมาเยี่ยมมายามก็มาเลยครับพี่น้อง บ้านกุดน้ำใส <laughs> เอาดีครับ <laughs> คุณพ่อครับคุณพ่อ <laughs> ผมมาได้โดนเติมแล้ว ได้ ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วไปที่แล้วแล้ว อีกจังน้อยก็ที่แล้วแล้วพี่น้องอีกจังน้อยครับหมดละ รวมแรงรวมใจกันครับพี่น้อง เอามาอัปเดตให้พี่น้องปองไปสุขุสุขคนได้เบิ่งกันย่ำหมุดเศร้าๆครับบรรยากาศเป็นแบบใดจังไดกะนี่แหละครับคุณพ่อเฮา บรรยากาศย่ำเช้าของผู้ขาผู้สุแน่นการกิจวัตรประจำวันเฮ็ดจังไงมื้อนี้ได้มาซอยเวียกซอยงาน อ่าทางบ้านเพิ่นครับทางหมู่บ้าน นะครับ อำลาพระจากกันไปซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปหยังนะครับ สำหรับท่านใดอย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตามผู้ขาผู้ซื้อแน่นะครับในช่องนี้ล่ะช่องบ่าวผู้ให้คนไกลบ้านหรืออีกช่องทางหนึ่งหรือทางแฟนเพจครับ Facebook แฟนเพจ อ่าชาวนามือใหม่หัวใจเกษตรนะครับเนาะหรือว่าพี่น้องท่านใดอยาก <laughs> จะไป แอดผู้ขาเป็นหมู่ใน Facebook อะเข้าไปได้เลยครับอ่า Wut Khatawut พลชัยครับภาษาอังกฤษเด้อแล้วครับเข้าไปแอดเป็นหมู่เป็นพวกก็ได้เอาจาคุยกันตามภาษาคนไกลบ้านหรือว่า หมู่พวกกันไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อแนะนำหรือข้อคิดเห็นอหย่างต่างๆก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับที่ใต้คลิปผู้ขาผู้ซื้อแน่นเลยนะครับ เอาอำลาพระจากกันไปซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ นี่แหละครับผู้ผู้ผู้คุมงาน ผู้คุมงานผู้คุมงาน